สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนครับ มื้อนี้จะพาไปตกปลากดคือเก่าครับผม จะไปหมายเก่านั่นแหละครับ ที่คลิปที่แล้วไปครับ จะไปตกอยู่บนสะพานครับ เพราะว่ามื้อนี้ลูกชายจะไปนำ แต่บนสะพานน้ำมันไหลอยู่ครับ ก็เป็นตาได้ลุ้นอยู่ คือคลิปก่อนเข้าไปทางใน หมายมันบ่ปานใดครับ น้ำมันแฮงแล้วปลาก็บ่จัดปานใดครับ บัดนี้ผมจะไปตกอยู่ตรงสะพาน ตรงที่ไปคลิปที่แล้ว แล้วมาหมายที่สองนะครับ ปลาทรงโตใหญ่อยู่ครับ มื้อนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วล่ะครับ กำลังจะออกไป เดี๋ยวพาเด็กน้อยออกไปหาประสบการณ์นำครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮ่าฮ่าฮีฮ่า
<laughs> เดี๋ยวพาเด็กน้อยไปหาประสบการณ์นำ เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถครับผม มื้อนี้มีเด็กน้อยไปนำก็จะวุ่นวายแหน่ครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หมายครับ พาเด็กน้อยไปหาประสบการณ์นำ ไปครับ ครับ อันนี้มาหมายใหม่นะครับ เพราะว่าหมายที่ไปเมื่อกี้น่ะ น้ำแฮงเลยครับ น้ำแฮงบ่มีหม่องลง ขนาดอยู่สะพานเข้าบ้านเพิ่นก็ยังแฮงเลย อันนี้มาอีกหมายหนึ่งครับ เป็นสะพานคลองน้ำใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าน้ำก็ทรงไหลแฮงอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองหาหม่องลงเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด นี่ครับสภาพหมาย น้ำวนๆ จั่งซี้ เฮาต้องลงแบบใดครับ นี่ครับพี่ๆ น้าๆ สภาพถ้าแบบนี้ มันจะ คือจะไปลงอยู่มุมทางนั้นครับ มุมทางนั้น สิเบิ่ง ตะกั่วมันจะอยู่บ่ หรือจะลงช่องทางพุ้น นี่ ไปครับ เดี๋ยวผมหาหม่องลงก่อนครับ หม่องใดมันคือครับ แต่ว่าคิดเบิ่งแล้วหม่องพุ้นมันจะคือกว่า ฝั่งทางนี้ ไปครับผม น้ำแฮงครับ น้ำมาจากหลายสายครับ มันก็ต้องมารวมกันแหน่ หลายกว่าเก่า นะครับ มาครับ น้ำไหลเลย เดี๋ยวจะโยนไปไกลๆ พุ้นแล้วครับ ตรงใกล้ๆ เอาน้ำบ่อยู่ มันน่าจะช่วงพุ้นครับ จั่งอยู่ นี่ครับ เช เทส เทสครับ เทส เทส น้ำพัดสาย เอ้า อยู่แล้วครับ เบิ่งดูสิเป็นจั่งใด นี่ครับ อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเบิ่ง จะเป็นยังไง เดี๋ยวคันอื่นมาใส่นำ ว่าจะอ่อยอยู่ครับ มันสิคือบ่ นี่ครับ ติดตามเบิ่งครับผม มันสิหมานบ่หมายนี่ น้ำมาแฮงครับ หมายก่อนนี่ไปบ่ได้เลย หมายที่ไปคลิปที่แล้วนะครับ มีอาการอยู่ครับนี่ครับ คันนี้ครับ ตีไปคันแรก ที่ใส่เหยื่อเหม็นครับ นี่ครับ มีอาการเลยเมื่อกี้ ตอดอยู่นะครับ ใส่ไปสองคันละ แต่ว่าอันนี้ คันนี้ลองใส่ไส้เดือนเบิ่งครับ มันจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งครับ เอามาใส่ เดี๋ยวจะใส่เหยื่อเหม็นตีอีกข้างกันนะครับ โอ้ คันไส้เดือนก็ตอดอยู่ครับ น่าจะหมดแล้วน้องพอด เอาขึ้นมาดิ เอาขึ้นมาเลย ดึงนำ เออ วัดนำ เออ มันหนักอยู่ หมุนมาเร็วๆ เออ หมุนมาเลย เพราะว่ามันมีตะกั่ว มีไหม มีไหม ยกคันขึ้น ยกคันขึ้น โอ้ มันหมด มันหมด น่าจะหมด เออ โอเค มีลุ้นอยู่ครับผม ตอดอยู่ครับ จังซี่ก็พอได้มัน คันบ่ตอดนี่บ่มันเลย โอเคครับ มา บ่ต้องนั่น เออ บ่ต้องงัด ค่อยๆ หมุนมาบัดนี้ หมุนมาเลย อยู่ดิ ชายพอดแต้มแรกเป็นไงครับ
ครับ แต้มแรกน่าดีเลย
ยก เตรียมยกขึ้น โอ้ สวย ปลาตองแล้วนี่ อย่าไปอีก อย่าไปอีก ยกขึ้นมา ยก หมุน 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 โดนน้ำ โดนน้ำ เออ ทวนน้ำ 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 หมุนเลย เออ หมุน หมุน ยกขึ้นมาให้ข้ามก่อน ค่อยยกข้าม เออ โอ้โห นี่ ปลาตองครับ น้องพอดจัดปลาตองกันเลย นี่ จับหน่อย จับหน่อย เออ จับตัวอย่างนี้ไว้ หนึ่ง สอง อ่ะลูก แอคชั่น แชะแชะ เออ แต้มแรกมาแล้วครับ ปลาตอง มาครับผม เพราะว่าหม่องนี้ล่ะเป็นตามีนะครับ เพราะว่ามันคือกว่าหมู่ครับ นี่นะครับ เป็นตาคือนี่หม่องนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะอ่อยลงแถวนี้ครับ อู้ ลืมเอาเชือกมา เดี๋ยวผมไปเอาเชือกกัน ลืมเอาเชือกมาครับ มาครับ อันนี้เราอ่อยไว้แล้ว บัดนี้เอามาลงเลย มันสิเป็นจั่งใดครับ มันจะมีบ่ ฮะ สั่นไหม เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใด มันเป็นตาคือบ่ ยังบ่ทันได้ตอดเลย ยังเหมือนเดิม บ่คือครับ บ่คือ ย้าย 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 ไปครับ ยัง เบิ่งของพี่เฟิร์สครับ มาได้ไง ยกขึ้นดิ
เดี๋ยว
โอ้ ปลาขาว ยกขึ้น ยกขึ้นอีก แช่แช่
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต้มที่สอง พี่เฟิร์สมาแล้วครับ มันกินแต่มื้อเหิงมื้อนั้น
ไม่รู้
สองแต้มครับ จนสิเมือบ้านเอาซื่อๆนี่ครับ ไส้เดือนมันหมดครับผม <laughs> เดี๋ยวปลดให้ เดี๋ยวปลดให้ครับ โอเค ได้ไปหาก้นไส้เดือนแถวนี้ครับผม ไส้เดือนมันบ่แม่นมันหมดดอก บ่ได้เอาไว้ฮ่ม มันตากแดดครับบัดนี้ ตายหมดครับ ไส้เดือนตายหมด เออ ถ้ามีไส้เดือนมันก็มันล่ะครับบัด
งงอยู่เนี่ย
ไส้เดือนหมดแล้วครับ ไปขุดไส้เดือนมาเมื่อกี้ ไหนล่ะ พี่เฟิร์สอยู่ไหน น้องพอดไปยัง
มัดสาย
มัดสาย มันขาดติ ฮะ มันขาดหรือมันหลุด
บ่ขาด
ไหน อู้ ยกขึ้นดูดิ นี่ อันนี้เบ็ดซิดครับผม พี่เฟิร์สจัดมาอีกแล้ว อู้ กินลึกต่างหาก ปลาตองน้อย
พูดลงมัดเลย
อ๋อ ไม่ลึก ไม่ลึก มา มา เอามานี่ เดี๋ยวออกให้ โอเค แต้มที่สามครับ อันนี้พี่เฟิร์สได้จากเบ็ดซิด โอ้โห ใส่ไปเลย แต้มที่สามแล้ว ปลาตองสองตัว ฝนมาแล้วครับ นี่ครับ ทางพุ้น ฝนมาแล้ว มืดมาเลย ทางเมือบ้านแล้วครับ ทางเมือบ้าน เก็บเลยก็ได้ น่าจะได้เก็บของกลับบ้านแล้วล่ะครับ เบิ่งทรง น้ำมาหลายโพดครับ เอาไหม เทิงไส้เดือน ถ้าตกอยู่หั่นก็กินดีอยู่ครับ ไส้เดือนมัน ไส้เดือนตากแดด ลืมเอาเก็บ เรียบร้อยเลยไส้เดือน ไส้เดือนตายหมดครับ เปื่อยหมด เดี๋ยวจะได้เก็บของแล้วครับผม มืดมาแล้ว น้องพอดกับพี่เฟิร์สพากันเก็บของนะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อนครับ เก็บ เก็บ เก็บของไม่รอ ไปครับพี่ๆน้าๆ มื้อนี้ก็เหมือนเป็นคลิปพาเด็กน้อยมาออกหมายนั่นล่ะครับ พอได้ฆ่าเวลาบ่ให้เล่นโทรศัพท์ <laughs> ได้สามแต้ม สี่แต้มครับ ปลาขาวน้อยสองตัว แล้วก็ปลาตองน้อยตัวหนึ่ง ลูกชายได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งหลานได้ตกเป็นเบ็ดซิดอยู่นี่ครับ สรุปมื้อนี้ก็ได้สี่แต้มครับ ก็พอได้ม่วนอยู่ครับ หมดเวลาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับผม พู้น แหล่มาแล้ว ทางนั้นก็ทางกลับบ้านนั่นแหละครับผม ไปครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ พี่ๆน้าๆ บ่หมาน ส่ำบ่หมานแหละครับ มีปลาตัวน้อยๆ หนึ่ง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ น้ำมาหลายโพด จักจั่งใด คันมาซิดปลาขาวน้อยเป็นตาคืออยู่ครับผม ไปครับผม สวัสดีครับ
<laughs>